ใส่อาจารย์ปิยบุตรจะวางยาเล็กน้อย แต่ ก็ดีใจครับที่ได้เห็นทุกคนมาร่วมงานนี้แล้วก็เสียสละเวลาที่อยู่กับแม่ ก็ คิดว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือน่าจะแค่ครั้งสองครั้งตอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดตอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดผมเป็นผู้ช่วยอาจารย์สอนอยู่คนหนึ่ง ก็คิดว่าอยากจะเอาบรรยากาศแบบนั้นเนี่ย มาลองจำลองกันที่นี่ดู บรรยากาศการเรียนการสอนที่ฮาร์วาร์ดก็3 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ สิ่งที่ไม่เหมือนกับ สิ่งที่ทำที่เมืองไทยก็คือว่าอาจารย์พูดน้อย นักเรียนพูดมาก ทุกสไลด์เนี่ยก็จะมีคำถามให้อาจารย์พูด แล้วก็มีผู้ช่วยอาจารย์ก็คือผู้ช่วยสสของผมคุณตั๊กคนนี้นะครับ อีกจบจอร์จทาวน์จบการเมืองการปกครองเหมือนผมก็จะเป็นคนที่จะมาช่วยผมลงสสข้างหน้าจะมีสสว่าไม่มีผมคนที่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนในนั้นได้ก็จะเป็นคนที่มาช่วยผมในการที่จะ บรรยาย ในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บรรยากาศวันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็อยากจะให้ ไม่ใช่มาฟังเลคเชอร์เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่เป็นอาจารย์มืออาชีพแล้วมันก็น่าเบื่อมากเลยพูดตรงๆเพราะตัวผมเองเวลาผมไปนั่งฟังอย่างที่พวกท่านฟังอยู่เนี่ยผมก็ทนฟังไม่ได้เหมือนกันสักพักหนึ่งผมก็ต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วเหมือนกันก็อยากที่จะให้ช่วยกันแชร์การเหมือนแบบเล่าให้เพื่อนฟังครับว่าประสบการณ์ของความเหลื่อมล้ำของแต่ละคน แต่ละช่วงอายุ แต่ละเพศ แต่ละศาสนาเนี่ยก็แต่ละรหัสไปรษณีย์ ก็อาจจะไม่เหมือนกันก็อยากที่จะให้มาช่วยผมในการพูดในวันนี้ครับ สำหรับการในบรรยายในวันนี้นะครับ หัวข้อก็คือ 1% ทำไมต้อง 1% ตอนที่ ถามน้องตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็บอกว่ามีคน ลงชื่อลงทะเบียนมาทั้งหมด100 คนพอดีเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านแต่ละคนเนี่ยเป็น 1% พอดี เราจะได้ มาดูกันว่าทำไมความที่เป็นไอ้ 1% ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความหมายกับความ เหลื่อมล้ำมากเหลือเกิน ก่อนที่จะลงไปในรายละเอียดครับ ผมจะ ขอให้ทุกท่านร่วมมือกับผมเพราะว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ผมสูงกว่าพวกท่านผมเห็นว่าใครยกมือไม่ยกมือผมจะมีคำถามสัก 4-5 คำถามเพื่อที่จะให้เราได้รู้จักกันก่อนที่จะลงรายละเอียดบางทีท่านรู้อยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดด้วยซ้ำ ใคร คำถามแรกนะครับ ใครคิดว่า ความเหลื่อมล้ำเป็น ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในทศวรรษนี้บ้างยกมือขึ้นครับ ของความเหลื่อมล้ำ อยู่ที่ไหนบ้างยกมือครับใครสามารถตอบได้เลยว่าต้นเหตุของความเหลื่อมล้ำอยู่ที่ไหนบ้างครับ มีวิธีในการ ลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยบ้างยกมือครับ การลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยสามารถทำได้ยกมือบ้างครับ ใครคิดว่า ถ้าเราไม่รีบแก้ปัญหากันที่ยุคของพวกเราในยุคนี้ความเหลื่อมล้ำ ของประเทศไทยที่เขาว่าแย่กันที่สุดในโลกเนี่ยแย่ไปกว่านี้ได้อีกยกมือบ้างครับ โอเคครับผมกลับบ้านได้ครับทุกคนแล้ว ใช่ครับคือในความคิดของผมไอ้คำว่า 1% เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ ของความเหลื่อมล้ำแต่พวกเรา ไม่ค่อยเข้าใจถึงนิยามของความเหลื่อมล้ำหรือว่าต้นเหตุของมัน แล้วเราคิดว่ามันสามารถแก้ได้ไหมเวลาเรามองไปที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ มีตัวอย่างเยอะมากที่สามารถที่จะลดหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ ทำมันไม่แก้ปัญหามันตั้งแต่เร็วๆในยุคของเรานี้เนี่ยมันจะยิ่งแย่ความช่องว่างระหว่างคนมั่งมีกับคนละยากไร้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสรุปง่ายๆของการบรรยายวันนี้ผู้ช่วยสสจะนั่งที่ มีไมค์ให้ผู้ช่วยสสด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้จักกันแล้วผมรู้ว่าพวกท่านเข้าใจถึงความเหลื่อมล้ำแล้วไหน สไลด์แรกเลยนิยามของความเหลื่อมล้ำ อะไรคือความเหลื่อมล้ำครับ ถ้าท่านใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว Google คำว่า inequality เข้าไปมีรูปขึ้นมาทั้งหมด3รูปนะครับขึ้นมาเลยครับ นี่นะฮะถ้าทุกวันนี้ท่านหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วท่าน Google คำว่า inequality ที่แปลว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยรูปขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย3รูปใครคิดว่ารูปแรก คือนิยามของความเหลื่อมล้ำสำหรับท่านครับมีกลุ่มคนเยอะๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนคนเดียวที่โอ้กระจุกตัวของเงินอยู่ที่อันเดียวแล้วก็ที่คนที่เหลือแค่คนเดียว รูปที่สองครับ ใครคิดว่ารูปที่สองคือนิยามของคำว่าเหลื่อมล้ำที่ดีครับ ลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆนะครับมันต่างกันอยู่พอสมควรในแต่ละรูป ใครคิดว่ารูปที่สองเป็นนิยามของความเหลื่อมล้ำสำหรับท่านครับเพราะว่าคำว่าความเหลื่อมล้ำของผม กับของคุณพี่กับของน้องคนนี้มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกรูปที่สองครับใครคิดว่าอันเนี้ยคือนิยามคำว่าเหลื่อมล้ำสำหรับฉัน ยกมือครับรูปที่สองครับ โอเคครับ รูปที่3ครับ รูปที่3นี่ต้องอธิบายนิดนึงเป็นชนชั้นบนเนี่ยเวลาจะขึ้นไปข้างบนระหว่างการที่จะเติบโต ในการบริหารบริษัทเอกชนเป็นผู้บริหารกับการที่ต้องเลือกกับความเป็นแม่เนี่ย มันยากและทำไมมันถึงได้มีความเหลื่อมล้ำถึงการ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วของคุณแม่ผมก็เข้าใจครับ แต่คราวนี้เมื่อผมตั้งสติได้เมื่อผมลุกขึ้นสู้ได้เมื่อผมคว้านลึกลงไปในหัวใจผมได้ผมสามารถที่จะกลับมา แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้แต่ไอ้เรื่องราวของผมอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวของคนทั้งประเทศมันมีอีกหลายๆคนที่ อยู่ในกลุ่ม คนจำนวนมากที่อยู่ตรงนี้ที่ไม่มีความพร้อมไม่มีครอบครัวไม่มี safety net พอที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้พอเขาล้มแล้วเขาล้มแล้วล้มแล้วคือข้อเท็จจริงก็คือว่าทุกคนในห้องนี้ทุกคนมีนรกส่วนตัวทั้งนั้น ยอมรับ ทุกคนในห้องนี้ไม่ว่าคุณจะจนหรือคุณจะรวยแค่ไหนคุณมี private hell คุณมีนรกส่วนตัวซึ่ง เราอยู่ในสังคมถ้ามันเป็นอยู่ในสังคมที่มีทั้งระบบเศรษฐกิจและระบบสังคมที่ทำงานกับพวกเราทุกคนและไม่ใช่ทำงานแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำงานหนัก มีสติจริงๆถ้าเราสู้กับมันจริงๆเราสามารถกลับมายืนใหม่ได้ในที่เดิม แต่ในขณะเดียวกันมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พอเขาข้ามผ่านไปได้แล้วเนี่ยเขาขุดตรงนี้ไว้ให้ เขาปิดประตูไม่ว่าจะเป็นอำนาจที่พิเศษหรือไม่พิเศษให้พวกเขา 1% เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรปุ๊บเขาสามารถที่จะขึ้นลิฟต์ได้ ในขณะที่ชนชั้นกลางมนุษย์เงินเดือน ก็ต้องตื่นเช้าทำงานไปเจออะไรเดิมๆแล้วก็ค่อยๆปีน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 ขึ้นไปตกมาบ้างขึ้นมาบ้างแต่มันยากกว่าอันนี้แน่นอนและอีกจำนวนมากอย่างที่เวลาหาเสียงที่ได้เห็นกับตาคือคนกลุ่มพวกนี้ ที่ดินก็ไม่มี เข้าระบบทุนนิยมก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ต้องกู้หนี้ยืมสินวิธีเดิมๆไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามี เพราะ ระบบของประเทศนั้น หรือระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยมันทำงานให้แค่คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วไม่ได้ทำงานให้กับคนกลุ่มจำนวนมาก นี่คือคำว่า 1% กับ 99% ที่ มันเป็นระบบเหมือนกับเป็นวงจรอุบาทที่บอกว่า เพราะว่าเวลาที่ผมเรียนหนังสือเรื่องความเหลื่อมล้ำเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่พอใจกับนิยามของคำว่าเหลื่อมล้ำอย่างมาก เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะแบบอ๋อเหลื่อมล้ำก็คือไม่เท่าเทียมกันมันแค่รูปแรกทั้งหมด มันยังไม่ได้พูดลงไปถึง รูปที่สองและรูปที่สามที่เกี่ยวข้อง ก็เลยยังไม่สามารถที่จะหานิยามที่เหมาะสมได้ ถ้าเป็น ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของฝรั่งเขาใช้คำว่านี้ครับ Inequality ในที่นี้คือ the unfair situation in society when some people have more opportunities, money than other people แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าความเหลื่อมล้ำคือสถานการณ์อันไม่เป็นธรรมในสังคม ไม่ว่าจะจงใจหรือไม่ที่คนบางกลุ่มเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสได้มากกว่าคนกลุ่มอื่นๆ มีใครอยากจะอภิปรายไหมครับว่านิยามของความเหลื่อมล้ำของคุณเป็นอย่างอื่นไหม นี่คือมุมมองของผมในฐานะที่ประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวจากการที่ ก็มีนรกส่วนตัวของตัวเองมาอย่างที่ได้เล่าให้ท่านฟัง แล้วก็การที่ได้ลงหาเสียงก็ดีในการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรก็ดีการคลุกคลีเกี่ยวกับเกษตรกรก็ดีนี่คือความคิดของผม เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเปิดดิกชันนารีที่เป็นภาษาไทยพอคุณพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำมันก็ขึ้นมาว่าไม่เท่าเทียม ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมันไม่ใช่แค่นั้น ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยอาจจะมาจากคุณมาจากรหัสไปรษณีย์ที่ไม่เหมือนกันก็ได้ คุณมาจากบึงกาฬกับผมมาจากทองหล่ออย่างเงี้ย หรืออาจจะมาจากนามสกุลคนละนามสกุลก็ได้ แต่ผมยังคิดว่ามันมี ความอยุติธรรม ความไม่เป็นธรรมในสังคมที่เขาจะจงใจหรือไม่จงใจก็แล้วแต่จะมาจากในประเทศหรือนอกประเทศก็แล้วแต่ ที่ทำให้คนบางคนเนี่ยเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสได้มากกว่าคนอื่นเชิญครับ มีใครเอาไมค์ให้เขาได้ ฮะตอนนี้เราคุยกันเรื่องนิยามอยู่นะครับเชิญเลยครับ ได้ยินครับเชิญเลยครับ
ก็ไม่ได้ต่างกับที่คุณพิธาพูด เยอะนะครับแต่ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือกฎหมายไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ในหลายประเทศ สร้างมาเพื่อช่วย1%ข้างบนครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ว่า พวกบริษัท ยา ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ลิขสิทธิ์20 ปีครับ ก็ทำให้เขา
ถ้าไม่มีผมจะสุ่มแล้วนะครับ ผมมีรายชื่อพวกท่านอยู่ผมจิ้มเหมือนอยู่ฮาร์วาร์ด ว่าคุณกอไก่คุณคิดยังไง มีอีกสักครั้งหรือสองครั้งไหมครับ เชิญครับพี่เชิญเลยครับ เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ครับไปเรียนหนังสือนี่ไม่อ่านหนังสือไม่ได้ครูก็จะชอบจิ้ม <laughs> ก็เห็นหน้าผมก็มาคุณคิดยังไงกับความยากจนผมต้องพูดไม่พูดไม่ได้
จริงๆเห็นด้วยนะครับแต่ว่ามีคำถามมากกว่า คือ การไม่จงใจ ให้เกิดความเหลื่อมล้ำนี่มันมีด้วยเหรอครับ
ภาคอีสานนะครับก็คือคุณเกิดมาในพื้นที่ที่มันไม่มีน้ำทำให้พื้นที่ที่ไม่สามารถออกไปสู่ทะเลได้ ก็คุณเกิดในซิปโค้ดนั้นคุณเกิดในรหัสไปรษณีย์นั้นมันก็เลยเป็นอย่างนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับภาคใต้ที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่มากกว่าโดยเริ่มต้นในชีวิตของคุณระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซียระหว่างอาริโซนากับ โอไฮโอมันก็ชัดแล้วหรือนิวซีแลนด์กับไอซ์แลนด์คือบางประเทศเขาเกิดมาปุ๊บเขาก็เกิดมาพร้อมกับอะไรที่มันยากลำบาก landlocked ไม่ตลาดไปทีนี้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะจบที่โน่นสิงคโปร์ขาดทรัพยากรน้ำตอนหลังเขาสู้จนเขากลายเป็นต้องซื้อน้ำจากมาเลเซียกลายเป็นผลิตน้ำแล้วขายกลับให้มาเลเซียก็เป็นการ reverse ไอ้ความเหลื่อมล้ำทางทรัพยากรนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะไม่จงใจก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ความเหลื่อมล้ำจะเกิดขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคไปต่อเลยครับ เรารู้นิยามไปแล้วนะฮะพอวันนี้นี่3 ชั่วโมงไม่น่าจะถึงแต่ว่า agenda ของวันนี้วาระของวันนี้ก็คือว่าตามคำถามที่ผมถามให้พวกท่านยกมือเลยนะครับก็จะเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย